เอาละครับผมสวัสดีครับตอนนี้นะฮะคุณกำลังรับชม PlamAangCH Channel จ้าวันนี้ฮะเรามีเกม Pocket Ants แล้วก็วันนี้ผมนะฮะจะมา spoil patch ใหม่ ซึ่งก็คือ patch ที่จะเกิดขึ้นในวันที่ 22 ตุลาคมนี้ก็คือ patch ฮาโลวีนครับผมซึ่ง patch นี้นะฮะเขาจะจัดกิจกรรมฮาโลวีนจัดตั้งแต่วันที่ 22 ตุลาจนถึงวันที่ 8 พฤศจิเอ้ย พฤษภาดิพฤษภานะฮะก็คือกิจกรรมฮาโลวีนนั่นเองนะฮะนี่เห็นไหมเวลาเราเข้าเกมมาเขาก็จะฮาโลวีนอีเวนต์นะฮะวันที่ 22 นี่เริ่มเวลาสิ้นสุดก็คือวันที่ 8 โอเคเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นรายละเอียดไว้ตรงนี้เพราะว่าน้องปิกกี้แอดมินของกลุ่มเราเนี่ยได้ทำการ แปลรายละเอียดมาให้เรียบร้อยเลยนะฮะไปดูกัน นี่ รายละเอียดนะครับก็มีอยู่ว่า สวัสดีครับทุกคนนะครับกิจกรรมฮาโลวีนกำลังจะมาใน Pocket Ants นะฮะและก็กิจกรรมนี้ก็จะมีระยะเวลาวันที่ 22 ตุลาถึงวันที่ 8 พฤศจิกายนนะครับผมรายละเอียดกิจกรรมมีดังนี้นะครับผมเก็บแต้มกิจกรรมเพื่อเรียกแมลงตัวใหม่ออกมาก็คือเหมือนกิจกรรมที่ผ่านๆมาครับก็คือเก็บแต้มให้เต็มพอแต้มเต็มเราก็จะมีสิทธิ์ในการ summon แมลงพิเศษของกิจกรรมนั้นๆออกมานะครับผมแล้วก็ skin พิเศษที่มีขายเฉพาะช่วงกิจกรรม 3 skin นั่นเองนะฮะปกติเนี่ยเวลามีกิจกรรมอะไรใหม่ๆเขาจะมี skin ของกิจกรรมนั้นๆมาขายนะฮะแต่มีแค่ skin เดียวแต่ฮาโลวีนปีนี้พิเศษมีถึง 3 skin กันเลยทีเดียวเชียวนะฮะแล้วก็ ลดเวลาการเกิดของมดแดงเป็นเวลา 6 ชั่วโมงและฟาร์มเพี้ย 3 ชั่วโมงอันนี้ก็มีเป็นปกติทั่วไปนะฮะในทุกๆกิจกรรมเขาจะมักลดเวลาการเกิดของมดแดงตัวนี้แล้วก็เพี้ยกระโดดนะครับผมนะจากมดแดงจาก 12 เหลือ6เพี้ยกระโดดจาก 6 เหลือ3ลดลงมาครึ่งหนึ่งแล้วก็รางวัลพิเศษประจำวันในช่วงกิจกรรมก็คือ login daily นั่นแหละเวลาเราเข้ามา login ปุ๊บเนี่ย เราก็จะได้ของรางวัล ที่แตกต่างออกไปจากปกตินะครับในช่วงเวลากิจกรรมนะฮะแล้วก็วิธีการเก็บแต้มกิจกรรมก็มีดังนี้นะครับผม กำจัดรังมดแดง ก็จะได้แต้มนะครับผมแล้วก็เก็บน้ำผึ้งจากฟาร์มเพี้ยย้ำว่าฟาร์มเพี้ยเท่านั้นนะฮะถึงจะได้แต้มถ้าเก็บมาจากรังผึ้งจะไม่ได้แต้มนะครับผมเก็บลูก acorn ก็จะได้แต้มด้วยนะฮะแล้วก็เก็บ ชิ้นส่วนฟักทองในการเก็บในห้องเก็บอาหารนะเวลามีกิจกรรมฮาโลวีนเนี่ยก็จะมีฟักทองตรงนี้ทุกๆกิจกรรมนะครับผมมันจะมี เขาเรียกว่าอะไรวะเขาเรียกว่า item กิจกรรมอ่ะโผล่ออกมาให้เราเก็บแล้วตอนนั้นเราก็จะได้แต้มนะฮะแล้วก็จะมีกิจกรรมฟีโรโมนการต่อสู้ดร.เซนี่ก็นับ ดูโฆษณาก็จะได้แต้มด้วยก็ประมาณนี้ครับสำหรับกิจกรรมฮาโลวีนที่จะมาใน patch ที่จะถึงนี้นะครับถ้าใครงงว่าไอกิจกรรมพวกนี้มันเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะหาคลิป เก่าๆมาให้ดูนะครับว่าวิธีการเก็บแต้มเนี่ยสำหรับใครที่ยังไม่เคยเห็นนะไม่เคยเจอไม่เคยร่วมกิจกรรมเลยในเกมเดี๋ยวผมเอามาให้ดูครับเดี๋ยวไปดูกันไป ก็อันนี้เป็นคลิปวิดีโอจากกิจกรรมฮาโลวีนอันเก่าในปีที่แล้วนะครับที่ผมได้อัดไว้นะครับผมรายละเอียดกิจกรรมก็นี่ครับผม เมื่อถึงเวลาช่วงกิจกรรมเนี่ยมันจะมีหน้าต่างแบบนี้ขึ้นมานะครับผมมันจะมีหน้าต่างแบบนี้ขึ้นมาคือให้เราเก็บแต้มเห็นไหม500/500 ตรงนี้นะฮะถ้าเราเก็บเต็มเนี่ยนะฮะ มันจะสามารถกด attract เนี่ยครับแล้วเราจะได้แมลงตัวที่มีในกิจกรรมนั้นๆนะครับผมก็คือมันจะ summon ออกมาได้ทันทีเลยแล้ววิธีเก็บแต้มเนี่ยเขาก็จะบอกรายละเอียดอยู่ตรงนี้นะฮะนี่เขาจะบอกรายละเอียดนู่นนั่นนี่ว่าถ้าเก็บตัวนี้จะได้แต้มเท่านี้เก็บตัวนี้จะได้แต้มเท่านี้แล้วก็จะมี ฟักทองเมื่อกี้เห็นเวลาของฟักทองไหมนี่ฟักทองจะมาเกิดอยู่ตรงนี้ข้างบนเห็นไหม ฟักทองตัวนี้นะครับจะมีเวลากำหนดนะครับประมาณไม่ใช่ประมาณ24ชั่วโมงถ้าครบ24ชั่วโมงแล้วฟักทองตัวนี้จะหายไปถ้าเราอยากให้ฟักทองตัวนี้โผล่มาอีกทีนึงเราต้องเสียเงินซื้อนะครับผมนะในกิจกรรมนี้ผมก็คิดว่าน่าจะเป็นเช่นเดียวกันกับกิจกรรมที่ผ่านๆมานั่นแหละแล้วเราก็เก็บแต้มไปเรื่อยๆนะฮะจนกว่าคะแนน จะเต็มหลอดตรงนี้เนี่ยแล้วเราก็มากด Attract เพื่อที่จะ summon แมลงกิจกรรมนั้นๆออกมาแต่ว่าในกิจกรรมนี้นะครับในกิจกรรมในปีนี้นะผมไม่แน่ใจว่าเป็นแมลง mantis Ghost Mantis เหมือนเดิมหรือเปล่าเพราะว่าคนพัฒนาเกมเนี่ยผู้พัฒนาเขาได้ spoil ไว้ว่า อาจจะไม่ใช่แมลงผีตัวเดิมนะอาจจะเป็นแมลงตัวใหม่ซึ่งผมเก็บเงินรอเลยนะฮะผมจะทำการแบบ เอาแมลงตัวใหม่ มา4ดาวให้ได้เลยนะเพราะว่าตอนนี้ผมมีแมลง special ไม่4ดาวสักทีอ่ะนี่เห็นไหมหน้าตาของแมลงผีปีที่แล้วก็ประมาณนี้ครับผมนี่ แต่ว่าปีนี้อาจจะไม่ได้เห็นมันแล้วนะอาจจะเป็นตัวอื่นแล้วนะนี่ สำหรับใครที่ยังไม่มีแมลงผีหวังว่าจะได้เก็บปีนี้ก็น่าจะไม่ได้แล้วครับปีนี้น่าจะเป็นตัวอื่นแล้ว ก็ประมาณนี้ครับสำหรับกิจกรรมฮาโลวีนในปีที่แล้วนะครับปีนี้ก็จะเป็นเหมือนกันนะฮะ แล้วเรามาดูในส่วนของฟักทองในปีที่แล้วนะครับนี่ก็จะเป็นลักษณะหน้าตาแบบนี้ฟักทองรูปผีรูปผีฟักทองรูปผีฟักทองแกะสลักรูปผีก็จะหน้าตาแบบนี้นะครับผมแล้วเราก็จะให้มันเก็บของกลับไปเป็นทรัพยากรของเราได้เป็นใบไม้กับเห็ดนี่เวลาเก็บมาก็จะกลายเป็นฟักทองแบบนี้พอมันเก็บเข้าไปในรังเราเสร็จเนี่ยมันก็จะได้เป็นตัวละ1แต้มนะฮะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับปีที่แล้วนะฮะเดี๋ยวปีนี้ก็น่าจะเป็นคล้ายๆนี้แต่แมลงเป็นตัวอะไรแล้วจะมีอะไรใหม่ๆบ้างเราต้องรอกันอีกทีหนึ่งมี skin ด้วยนะฮะโอเค นะก็ประมาณนี้สำหรับ spoil patch ฮาโลวีนที่จะถึงนี้นะครับเดี๋ยวไปลุ้นกันอีกทีหนึ่งตอนที่ patch นั้นมาในวันที่22นะครับผมไป เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับสำหรับกิจกรรมฮาโลวีนที่จะเกิดขึ้นในวันที่ 22 ตุลาคมนี้นะฮะก็สำหรับใครที่ยังไม่เคยร่วมกิจกรรมได้ร่วมกิจกรรมเป็นครั้งแรกก็อย่าลืมนะครับผมเข้ามาร่วมกิจกรรมเพราะว่ามันจะมีตัวละครระดับ special ที่เก่งมากๆนะฮะให้ฟรีๆในกิจกรรมนี้แต่ว่าถ้าใครเนี่ยเป็นสายเติมนะฮะอยากได้ skin สวยๆอยากได้ แมลง4ดาวเก็บไว้ก็แบบเก็บเงินไว้เลยรอวันที่ 22 คุณจะได้แมลงพิเศษนะฮะแล้วก็ skin พิเศษมาใช้ในวันที่ 22 ซึ่งผมก็จะรอดูเหมือนกันนะครับว่าในวันที่ 22 เนี่ยมันจะมีแมลงตัวใหม่ไหมจะแต่ว่ามีเหมือนแอดมินกลุ่มนะครับผมของผมเนี่ยใบ้ว่า อะไรวะผู้พัฒนาเกมเนี่ยมีบอกใบ้ว่าแมลงที่จะมาในกิจกรรมจะไม่ใช่แมนทิสนะฮะคือจะไม่ใช่ตั๊กแตนผีในกิจกรรมฮาโลวีนรอบที่แล้วอาจจะเป็นตัวอื่นนะเฮ้ยอันนี้ก็น่าตื่นเต้นขึ้นไปกันอีก ทีหนึ่งเลยนะว่ามันจะเป็นตัวอะไรนะมันจะทำให้เราลุ้นนะอยากรู้ว่ามันจะเป็นตัวอะไรที่จะมาในกิจกรรมฮาโลวีนในปีนี้นะฮะแล้วก็ skin ก็รอดูเหมือนกันนะในปีนี้มีถึง3 skin นะปีที่แล้วไม่มี skin นะฮาโลวีนปีที่แล้วผมจำได้ว่าไม่มี skin ของฮาโลวีนอ่ะ นะแต่ว่าปีนี้มี skin ของฮาโลวีน3 skin กันเลยทีเดียวเชียวเดี๋ยวผมก็จะรอดูเหมือนกันว่า skin เนี่ยมันน่าจัดหรือเปล่าถ้ามันสวยมันน่าจัดผมก็จะจัดเหมือนกันใน skin ฮาโลวีนของปีนี้นะโอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาคุณผู้ชมไปในเพียงเท่านี้แล้วกันถ้าชอบนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อติดตามรับชมวิดีโอใหม่ๆของช่องเราวันนี้ผมต้องลาไปก่อนนะจ๊ะแล้วไปเจอกันใหม่นะครับผม บ๊ายบาย